โอ้ยายพรทำอะไรอะครับ
ผัดกะเพราค่ะ
น่ากินมากเลยครับ
เอาหน้ากินแล้วเอาหน้า
<laughs>
น่ากิน น่ากิน
ผัดทีเดียวเหรอครับ
ทำไมต้องใช้คำว่าน่ากิน
รวมหมดเหรอ
แบ่งไว้เปล่า
ไม่จะบอกไม่ใส่น้ำตาล
คิดว่าทำอร่อยไหมครับ
ไม่นะ
ก็รู้ว่าไม่อร่อยยังจะทำอีก
เอ้ยอย่าเล่นรอบนี้เล่นไม่ได้
เนี่ย
รอบนี้ไม่เล่นรอบนี้ไม่เล่น รอบนี้ไม่เล่นเดี๋ยวไม่ได้กินนะเดี๋ยวท้องแห้งนะทำไงดี
น่าอร่อยมากเลยครับหมูเด้ง
โอเคค่ะเราต้องชมเราต้องชม
เออใส่ไก่เข้าไป
เราต้องชมเนาะเราต้องชม
อร่อยมากๆเลยครับ ยังไม่ได้กินก็รู้แล้วครับ
โง่เอ้ย
<laughs> คิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ
ก็ อร่อยของยายแต่คนอื่นจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ครับ
อร่อยมากครับ แค่เห็นหน้าตาก็น่ากินแล้วครับ
เฮ้ยชมของพี่ที
<laughs> เอามี
ตามคิวตามคิวพอแล้ว
เดี๋ยวเรามารอชิมกันครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไง
ครับผม
เขาเรียกเมนูอะไรคะ
ผัดกะเพราครับ
อะไรนะ
ผัดกะเพราไก่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
นี่แหละตากล้องจามอย่างนี้เนี่ย คุณยาย คุณยายเวลายายผัดทีคุณยายผัดทีเป็นกระทะใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
กินทั้งบ้านครับ
ครับผม กินทั้งบ้านครับ ทีเดียวจบเลยครับ
อีด้วย
ทำมื้อเดียวจบเลย
ไม่ต้องทำเยอะครับ ครั้งเดียวทำ
ก็เลยกินทั้งวัน 3 มื้อ
6 จานเลยครับ
ครับสามมื้อ
เอ้ย5 จานเลยครับ
มีกี่คนก็ ครบคนนั่นแหละ
5 คนครับ
แต่ในสูตรบ้านๆเรากินง่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ทำง่ายแต่อร่อยครับ
เฮ้ย อีกแล้วเจ๊
ต่อไปเป็นการใส่กะเพรานะครับ
ยังครับ
เอา ยัง
โอ้ย
โอ้ย
พี่ อะไรพี่ทำท่า พี่ดีเลยเดี๋ยวพี่ดีลองทำท่าแบบคุณยายดู เอาเลย โอ้ยสามรอบแล้ว เห็นว่ามันนี่
แสบจมูกเลยครับ แสดงว่าอร่อย
โอเคครับให้ถูกไหมหมอน
โอเคครับ
เอา เอ้ย
น่าอร่อยแท
ต้องทำเลี้ยงทั้งโรงเรียน
้
พี่ คิดว่าผ่านไหมรอบนี้
ผ่านครับ แต่ว่า
ไม่ ไม่ผ่านไม่ผ่านพี่ทีก็ต้องบอกแซ่บในรอบนี้นะ ใช่ไหม
แซ่บอยู่แล้วครับ
ไม่แซ่บเราก็อดสิ หรือเปล่า
แซ่บ แซ่บชัวร์
เออ
น้ำปลา
ไป ดูว่ากระทะนี้เนี่ย อีเป็นไงล่ะ
กินเยอะก็ต้องใส่เยอะครับ
โอ้โห นี่สูตรบ้านๆเรานะ
ทำไมใส่กะเพราน้อยจังครับ
เรายังไม่ได้ใส่เลย
อ๋อนึกว่ากะเพราดูไม่เป็น
อันนี้คือกะเพราอะไรอ่ะไก่
อะไรครับ กะเพราไก่ครับ
ใส่ลงไป
อืมตวงเอาเลย
โอ้ยอย่าบายย่องเด้อไปดีเด้อ
น้ำมันหอยถ้าใส่เยอะมันจะอร่อยครับ
เอาลืมน้ำล้างครกไหน ล้างก็ชวนคุย
<laughs>
มันบ้า
น้ำล้างครกเลย
เอออย่างนี้แหละแซ่บ
แซ่บชัวร์ครับ บอกอร่อยทั้งบ้านแน่นอนครับ
พี่ที่ลองบอกแม่อร่อยสิทีก็ไม่ได้กิน
ไม่ครับ
ใช่ไหม
ถึงจะไม่อร่อยก็ไม่พูดครับ
โอ้ย
แต่อร่อยครับยิ่งพูดครับ
แต่จริงๆแล้วอร่อยจริงๆอร่อยจริงแซ่บแซ่บ
ยิ่งพูดว่าอร่อยครับ อร่อยจริงครับ คนที่บอกไม่อร่อยครับอันนั้นคือเขาขี้ตั๋วนะครับไม่ต้องไป <laughs> ฟังนะครับ
แต่จริงๆแล้วยายผมทำแซ่บใช่ไหม
แซ่บอีหลีครับ ต่อไปจะเป็นการใส่กะเพรานะครับ
ไงล่ะไงล่ะ
กบเนื้อมาเลย
เอ้ยเอ้ยยายบอกว่าหลานชายชอบกะเพรา ใช่ไหมหลานชอบกะเพราหรือเปล่า
โอ้ซื้อมาแล้วก็ใส่ไปให้หมดเลย
ใส่ลงไป
มีอะไรใส่ให้หมด
ผัดหรือแกงครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยสูตรใครก็สูตรมัน แหมพอได้แก๊สมาใหม่แล้วแบบเอาใหญ่เลยนะ เอาใหญ่เลย พี่ดี
ครับ
เนี่ย
อร่อย
รอกินรอกิน
รอกินแล้วอร่อยแน่ครับ
เดี๋ยวเราไปรอกินกัน
ไปครับ
ปิดคลิปดีกว่า
โอเคครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Thee Danesan ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ สวัสดีครับ